สวัสดีค่ะซาร่ามาอีกแล้วเนาะวันนี้ซาร่าจะชวนเข้าเอ่อเพื่อนๆ มาทำสาคูไส้หมูกันนะ เนาะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะดูกันเลยนะวันนี้ซาร่าอยากกินอยู่นะอืมในห้องเนี้ยในห้องครัวเนี้ย หอได้กลิ่นถั่วขัวถั่ว ถั่วคั่วถั่ว เอาไปคั่ว นะคะหอมมากทั้งห้องเลยเปิดประตูเข้ามาอุ้ยกลิ่นถั่วชุ่งเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะมีอะไรบ้างนะ เอาละค่ะสาคูไส้หมูก็มีหมูสับเนาะ หมูสับนะ แล้วก็ซาร่าใส่เอ่อสามเกลอด้วยนะคะเนาะแล้วก็หอมสับนะใส่หน่อยนึงนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญคือถั่วอืม หอมหอม คั่วใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็หัวไชโป๊สับนะคะ แล้วก็เกลือแล้วก็ เอ่อน้ำตาลปี๊บเนาะที่เราใช้น้ำตาลปี๊บอะเวลาเราจะปั้นไส้อะเขาเขาจะเกาะกันนะเกาะกันเหนียวนุ่มเอ่อเกาะเป็นก้อนนะนะคะถ้าเกิดสมมุติเวลา เกาะเป็นก้อนเนี่ยเขาจะทำไส้ไม่แข็งนะไม่ให้แข็งมันจะนุ่มละมุนอยู่ในนั้นเนาะที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใช้น้ำตาลทรายเขาเกาะกันเป็นก้อน แข็งเป๊กเลยนะเพื่อนๆอย่าใช้นะน้ำตาลทรายอ่ะ เนาะมาเดี๋ยวเรามาผัดกันเพื่อนๆผัดผัดไส้สาคูนะ เอาละค่ะเราใส่น้ำมันไปแล้วเนาะ นี่ <laughs> กระทะนี่เมื่อกี้นี่ซาร่าผัดถั่วอยู่นะไอ้คั่วถั่วเนาะ เนาะจะไม่ล้างนะคะ ผัดนี่ไปเลย สามเกลอนะคะ เอาล่ะเราผัดสามเกลอนะให้หอมเลยเนาะ นี่ อืมหอมจัง ที่มันสีดำนี่ซาร่าใช้เอ่อพริกไทยดำนะ พอดีพริกไทยขาวลืมซื้อนะคะมันมีแต่ป่น ไม่มีเม็ดเนาะ ใส่ไปเลยหอม สูตรของเรานะที่บ้านเราทำขายเนาะ โดยมากซาร่าจะบอกว่าเน้นว่าบ้านเราขายบ้านเราขายจริงๆนะเป็นคนค้าขายเป็นคนทำอาหารขายเนี่ยแหละ แล้วก็ทำเอ่อ ขนมอะไรอย่างเงี้ยทำขายเหมือนกัน อืมหอมเนาะ เชโป๊เลยไอ้ไม่ใช่ ไอ้นี่เลยนะหมูสับเนาะ เอาละใส่หมูสับไปแล้วเนาะ ผัดเลย หอมจังเลย แค่นี้นะปรุงรสอีกนิดนึงนะ กินกับข้าวราดข้าวใส่น้ำปลาพริกนะเท่านี้ก็อร่อยแล้วนะเพื่อนๆ เอาล่ะใส่ไอ้นี่ไปเลยเนาะ หัวไชโป๊สับนะ มันเป็นเส้นๆน่ะแต่ซาร่ามาสับเอาเนาะ ไส้ไส้สาคูนี่นะเพื่อนๆ ต้องออกหวานหน่อยนะหวานนำนะคะ หวานนำเค็มตามเนาะเพราะว่าเขากินสาคูเขาจืดเนาะ สาคูจืด เราก็ต้องใส่ หวาน เกลือเนาะ หวานเค็มนะ อ๋อหอม หอมไหมเนี่ยเพื่อนๆ หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะ ใส่ น้ำมันหอยไปนิดนึง เนาะ จริงๆเขาใส่แค่เกลือกับกระเทียมไอ้เกลือกับน้ำตาลปี๊บอะไร แต่นี้ซาร่าอยากให้เขามีรสชาตินิดนึงเนาะ น้ำตาลไปเลย นี่น้ำตาลจากเมืองเพชรนะเขาใจนี่เนาะ นี่เขาจะป่นนะบีบปุ๊บออกเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน จะใส่เท่านี้ก่อนเนาะ น้ำตาลเมืองเพชรเขาจะละลายง่ายเนาะ ซาร่าไปเที่ยวแถวชะอำเพชรบุรีอย่างเงี้ยซาร่าก็จะซื้อจากที่นั่นมา มาที่นี่เนาะ มาที่นี่ทีก็สี่ห้าโล ถูกด้วย แล้วก็ เป็น ปรุงอะไรก็อร่อยอ่ะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวเติมเกลืออีกนิดนึง หวานหมดเนี่ยแหละ เพราะเดี๋ยวต้องใส่มะพร้าวไปอีก เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษนะคะ พูดผิดพูดถูก ขอโทษจริงๆ ใส่น้ำตาลปี๊บไปอีก เดี๋ยวเราต้องใส่ถั่วเนาะ เดี๋ยวใส่เกลืออีกนิดนึง ใส่นี่ไปเลย พริกไทยเพิ่มอีกจะได้หอมๆนะ เราชอบเนาะ ทำกินเองเนาะ เกลืออีกนิดนึง น้ำจากหัวไชโป๊นะเนี่ย ขนาดบีบจนแห้งแล้วนะเนี่ย แต่เดี๋ยวใส่ถั่วไปก็โอเคอ่ะ แล้วก็จะแห้ง เราจะเคี่ยวให้เขาเหนียวหน่อยเนาะ เพื่อเขาจะได้เกาะ เกาะกันเป็นลูกอ่ะเพื่อนๆ นี่ เหนียวแล้วนะเพื่อนๆ เนาะ ใส่ถั่วไปเลยนะคะ ใส่ถั่วไปเลย เรา ชิมแล้วโอเคได้รสชาติแล้วเนาะ อืม ถั่วหอมหอม คั่วเอง อื้อหือ นี่ นะ นี่ เดี๋ยวทำให้เขาแห้งอีกนิดนะเพื่อนๆดู เห็นไหม เนาะ รสชาติอร่อยแล้วเนาะ สาคูหมูสับเนี่ย นะ ชิมให้รสชาติเข้าแล้วถึงๆนะเพื่อนๆ ก็อร่อยเนาะ โอเค เราก็ผัดไส้เสร็จแล้วเนาะ นี่ ได้ที่แล้วเนาะ พอละปิดไฟหอมจังเลยเธอ เห็นไหม ไส้หอมๆเลยนะ เก็บตรงนี้ โอ้ยร้อน มาเดี๋ยวมาทำสาคูกัน นี่นะคะ เพื่อนๆผัดไส้เสร็จแล้วเนาะ โอ้ยอร่อยมากหวานนำเค็มตามโอ้หวานจัดหวานไม่ไม่จัดแบบเจี๊ยบเลยนะหวานนำแบบ กินกับสาคูแล้วกำลังดีอร่อยเลยเนี่ยเนาะ แล้วก็นี่สาคูเนาะ นี่ไส้เราที่ปั้นเอาไว้แล้วนะตอนนี้ซาร่าทำแค่หกอันเองนะเพราะซาร่ากินคนเดียวถ้าเกิดทำเยอะแล้วก็ ขี้เกียจทิ้ง แต่ไส้มันเก็บได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาซาร่าผัดเยอะเนี่ยแล้วเก็บไว้ใส่ตู้เย็นวันไหนอยากกินเนาะได้เอาออกมากิน เนาะแล้วเราก็ใส่น้ำไอ้น้ำนี่ไปเลย น้ำ น้ำอุ่นนะ น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ นี่คลุกเลยเนาะ แต่ล่าล้างมือแล้วนะ ล้างจนเปื่อยแล้วเนี่ยอืม นะ ปั้น นี่เราก็นวดเพื่อเขาจะได้เหนียวนุ่มเนาะ ขยำขยำไปเลย นะขอขยำนะ ทำแค่หกอันกินเองเนาะ แต่ของซาร่าเนี่ย ไม่นึ่งนะสูตรซาร่าขี้เกียจนึ่ง บอกแล้วสไตล์ซาร่าทำง่ายๆสไตล์ซาร่านะคะ นี่ เราตั้งน้ำไว้เลยเนาะ เพื่อน้ำจะได้เดือดเนาะแล้วเราก็จะใส่ไป ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราทำกินเองอย่างเงี้ย เราก็หาอะไรง่ายๆทำแต่ว่า ง่ายๆไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยนะเพื่อนๆนี่ ล้างมือนิดนึง ขอกรอบเนาะ เราจะปั้นละ เกี่ยนะเพื่อนๆเกี่ยไปเลย แล้วก็หุ้ม ปิดรูหน่อย แล้วเราก็เกี่ยนะเพื่อนๆเกี่ย นี่ นี่ เนาะ ใช้สองมือนะ เกี่ยให้มันปิดรูนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไส้มันทะลักแล้วมันจะ เละเทะเนาะ ทำกินเองนะลูกใหญ่หน่อยเนาะ ไส้เราทำใหญ่นะ เราก็เลยใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรกินเองค่ะ โอ้ย ขอโทษนะเพื่อนๆมีน้ำจมูกเยอะ เพราะตอนนี้เป็นภูมิแพ้เนาะ คนเป็นกันเยอะนะ ภูมิแพ้ เกสรดอกไม้ กดหน่อย ปิดหน่อย ปิดรูหน่อย เดี๋ยวไส้มันจะแตกออกมา เดี๋ยวซาร่าขอปั้นอีกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำเดือดนี่ซาร่าต้มนะซาร่าไม่นึ่ง เดี๋ยวเขาจะลอยแสดงว่าสุกนะคะ นี่ แป้งเราเหลือแล้วทำลูกจิ๋วลูกนึงเนาะ เดี๋ยวขอต้มกันนะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูกันเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า นี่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 เขาลอยแล้วนะ อันเนี้ยเขาลอยแสดงว่าเขาสุกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ยเขาลอยลอยแล้วเนี่ย เนาะลอยจากนี่เลยเนาะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะ นี่ ตักขึ้นเลย สูตรซาร่านี่ซาร่าทำง่ายๆ กินง่ายๆนะ บางคนเขาก็นึ่งนะ แต่ซาร่า ช้า นึ่งแล้วมันช้าเนาะ ตรงเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยเขาสุกแล้วนะ เห็นมันสีขาวๆเป็นกลมๆอ่ะ เนาะ เดี๋ยวเขา นี่เขาก็สุกแล้ว มา มาดูกัน มาเพื่อนๆ กินกันโอ้ยซาร่าลืมปิดคลิปขอโทษทีนะคะ มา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 กินกัน เนาะ นี่ นี่สาคูไส้หมูนะจ๊ะ มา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  เสร็จแล้วก็กินกันเลยเนาะอืม นี่นี่ น่ากินไหมเอ่ย นี่ อร่อย พริกพริกพริก อืม หนุบหนับ อืม อืม สาคูไส้หมูเราเนาะ ไส้เต็มเต็มเลย อืมอร่อย กินกับพริกนะเพื่อนๆแล้วผัดสลัด ผัดสลัดสลัดของเราเนาะ พริก อืม อืม อร่อย ลองไปทำดูเพื่อนๆไม่ยุ่งยาก ซาร่าทำอะไรเนี่ย ไม่ยุ่งยากเลย ทำแป๊บเดียว ไป กินคำหนึ่งเนาะแล้วซาร่าคลิปยาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเนาะ อืม อืม พริกขี้หนูสวน อืมเผ็ด เผ็ด ซาร่าขออนุญาตกินก่อนเนาะ น้ำซาร่าเยอรมันชาแนลอืมขอหมดปากก่อน เอาล่ะซาร่าขอ ปิดคลิปเนาะ ซาร่าเยอรมันชาแนลฝากทีนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อ๋อเผ็ด คลิปนี้เดี๋ยวไปนั่งกินต่อนะเผ็ดตอนนี้เผ็ดมาก พริกขี้หนูสวนเผ็ดเผ็ด บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย